สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามทาง Facebook นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็มีคลิปเครดิตร้านดีๆนะครับ จัดส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับผมวันนี้นะฮะ ก็เป็นเดือนใหม่กันแล้วมีนาเมษานะครับเมษายนนะครับสองห้าหกห้านะครับ ก็เป็นเจ้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ไดสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับพร้อมรถเข็นอย่างดีนะครับผม ก็จัดส่งให้แก่ เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ อำเภอใกล้เคียงคืออำเภอแปลงยาวนะครับจังหวัด ฉะเชิงเทราเหมือนกันนะครับผมก็ก่อนจัดส่งสินค้าครับทำคลิปรีวิวดีๆให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ เผื่อท่านใดนะครับยังไม่มั่นใจร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับก็ได้พบเจอผมณวันนี้ณเพลานี้นะครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับมีทั้งเครื่องใหม่เครื่องเก่านะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ร้านเรามีทั้งคูโบต้าและยันม่านะครับสนใจก็มาสอบถามกันได้นะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับทุกระดับประทับใจนะครับสวัสดีครับ